สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องแว่นทีเด็ดฟุตบอลครับ ทัศนฟุตบอลประจำวันที่ 26 กันยายน 2564 เมื่อวานนะครับ ก็ให้ทางหน้า YouTube ไป ได้2คู่ แต่ว่าในกลุ่ม VIP เนี่ย ก็เข้าทั้ง2คู่เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูผลกัน สำหรับวันนี้นะครับ ก็จัดเป็นแมตช์ใหญ่ ให้ ทั้ง2ทีมเช่นเคย คู่แรกเป็นในส่วนของอาร์เซนอลครับ พบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ในศึกพรีเมียร์ลีกในเวลา 4 ทุ่มครึ่ง เป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ แล้วก็ อีกคู่หนึ่งก็เป็นศึกใหญ่จากอิตาลี กันโชเซเรียอาในเวลา 4 ทุ่ม 59 ลาซิโอพบกับ AS โรม่านะครับ ก่อนไปดูทัศนะของทั้งสองคู่นี้ ไปดูผลของเมื่อวานกันก่อน ผลของเมื่อวานนะครับ ก็ให้ทางเชลซีกับแมนซิตี้ในราคาเสมอไปเมื่อวานแมนซิตี้เนี่ย ชนะ 1-0 ก็ทางเชลซีก็ ให้เล่นที่ให้ลงทุนที่เชลซีนะครับ ก็เสียไป อันนี้กราฟิกน่าจะผิดเนาะโรสจริงๆต้องมาอยู่ที่เชลซี ส่วนเรอัลมาดริดครับ เจอกับเบียร์เรอัลนะครับ เรอัลมาดริด ก็ ต่อที่1ลูกเลยบอกว่าให้ลงทุนที่เรอัลมาดริดนะครับ ผลจบด้วยการเสมอ 0-0 ก็เสียบโดนไปเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในกลุ่ม VIP ก็แก้ตัวได้ครับ ในเวลา 3 ทุ่ม ก็ให้เลือกเชียร์ที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ต่อปป ก็เวสต์แฮมก็มาชนะในนาทีสุดท้ายได้ นะครับ ก็ win ไป ส่วนอีกคู่หนึ่งก็จะเป็นในลาสพาลมัสนะครับ ใน 5 ทุ่มครึ่งเป็น ลาลิก้าสเปนลีก 2 นะครับ ต่อที่ครึ่งลูกก็ให้เล่นที่ลาสพาลมัสไป ก็ win เพราะว่าลาสพาลมัสชนะ 3-1 นะครับ ก็คู่นี้ก็ win กันไปนะครับ ก็เท่ากับ ในส่วนของการลงทุนเมื่อคืนก็ถือว่า ยังเจ้าอยู่นะครับ ก่อนเข้าทัศนะของเราในวันนี้นะครับ ยังไงถ้าอยากได้ทัศนะ VIP อย่างที่ให้ดูไปเมื่อสักครู่นะครับ ก็แอดมาได้เลยนะครับ ที่แอดน้องแว่น168นะครับ หรือว่าจะสแกน QR code ที่หน้าจอตรงนี้ได้เลย เพื่อที่จะเป็นการ ได้รับทัศนะพิเศษนอกจากหน้า YouTube นะครับ หรือว่าจะเข้ามาที่ ติดตามที่ Facebook นะครับ น้องแว่นทีเด็ดฟุตบอลก็ได้นะ จะได้มี community ในการพูดคุยกัน แล้วก็ถ้าใครที่ยังดูอยู่แล้วก็ยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe เรานะครับ ก็สามารถ Subscribe เราได้ที่ น้องแว่นบอลเด็ดนะครับ ที่ช่องนะครับ ก็สามารถ search ใน Google หรือว่าจะ search ใน YouTube ก็ได้นะครับ ก็จะเจอทั้งหมดเลย ยังไงก็ ฝาก ติดตามทางเราไว้ด้วยนะครับ เราก็จะมีการลงคลิป ให้ดูในทุกๆวันนะจ๊ะ โอเค คู่แรกครับ จะเป็นในส่วนของอาร์เซนอลครับ พบกับท็อตแนมฮอสเปอร์ คู่นี้ พบกันที่เอมิเรตสเตเดียมของอาร์เซนอลเป็นลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับ อาร์เซนอล รั้งอยู่ในอันดับที่ 13 ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับ แข่ง 5 นัดชนะ 2 แพ้ 3 ยิงได้ 2 เสีย 9 ประตู ส่วนทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ย แข่ง 5 นัดชนะ 3 แพ้ 2 ยิงได้ 3 เสีย 6 ประตู ก็ถือว่าฟอร์มก็ไม่ค่อยได้สู้ดีสักเท่าไหร่ ช่วงเปิดฤดูกาลเนี่ยสเปอร์ฟอร์มดีนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหาในเรื่องของผู้เล่นบาดเจ็บ ก็เลยทำให้ ฟอร์มช่วงนี้ก็อาจจะดู drop ลงไป ผลงานการเจอกันนะครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ย ทางท็อตแนมฮอสเปอร์เนี่ย ก็เอาชนะไปได้ 1 ครั้ง อ๋อไม่ใช่ครับโทษที อาร์เซนอลเนี่ยเอาชนะไปได้ 1 ครั้ง เสมอ 1 ครั้ง แล้วก็ส่วนใหญ่จะเป็นท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับ ที่ ชนะไปได้ถึง 3 ครั้ง การมาเจอกันในเอมิเรตสเตเดียมเนี่ย อาร์เซนอลเนี่ยชนะ 5 ครั้งหลังสุดนะครับ อาร์เซนอลชนะไปถึง 3 เสมอ 1 แล้วสเปอร์บุกมาชนะได้เพียงครั้งเดียวเท่านั้น อาร์เซนอล ในฤดูกาลนี้ครับ 5 นัดหลังสุดเนี่ยนัดล่าสุดเพิ่งไปถล่มวิมเบิลดันมา 3-0 ในลีกครับ ชนะเบอร์ลี่ 0-1 ชนะนอริช 1-0 แล้วก็ ไปแพ้แมนซิตี้ 5-0 นะครับ ชนะเวสต์บรอมวิชอัลเบี้ยน 6-0 ในลีกครับ ก็ถือว่าในช่วงหลังเนี่ย ฟอร์มก็ค่อนข้างจะดีขึ้นจากช่วงแรกที่ ฟอร์มแบบ ค่อนข้างแย่นะครับ ส่วนทางด้านของสเปอร์นัดล่าสุดไปเสมอวูฟในลีกครับ 2-2 นะครับ แพ้เชลซี 3-0 เสมอแลนส์ 2-2 แพ้คริสตัลพาเลซ 3-0 ก็คือตั้งแต่แพ้คริสตัลพาเลซเนี่ย ก็ยังไม่เจอชัยชนะอีกเลยนะครับ ก็คืออาจจะหล่อนไป แล้วก็ไปเปิดบ้านชนะวัตฟอร์ด 1-0 ในเกมเยือนเนี่ย จาก 5 นัดหลังสุดเนี่ยสเปอร์ ยังไม่แพ้ยังไม่ชนะใครเลยนะครับ ในอีก 3 วัน อีก 4 วันครับสเปอร์จะต้องเปิดบ้านพบกับ NK มูล่าในยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีก ส่วนอาร์เซนอลจะเตะอีกทีในอีก 6 วันเจอไบรตันครับ เพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยไม่ได้ไปเล่นในศึกของบอลยุโรปนะครับ ส่วนผู้เล่นบาดเจ็บเนี่ยเดี๋ยว มา preview ให้ฟัง นะครับ ผู้เล่นบาดเจ็บนะครับ เขาบอกว่า คีแรนไทนี่เนี่ย ก็อาจจะมีสิทธิ์ได้ลง นะครับในต้องตรวจเช็คความฟิตดูอีกทีกรานิตชาก้าเนี่ยโดนแบนไม่สามารถลงได้แน่นอนนะครับ โลกอนก้า นะครับก็ อาร์เตต้าเนี่ยอาจจะเลือกใช้ โลกอนก้า ในการลงมาเล่นในนัดนี้ ยืนคู่กับโทมัสปาเต้ในกองกลางเนาะ ประตูน่าจะใช้อารอนเรนสเดลครับ ที่ตอนนี้ยังเก็บคลีนชีทนะยังไม่เสียประตูเลยกองหน้าคาดว่าจะเป็นปีแอร์อเมริกอาบาเมยัง นะครับที่ก็กำลังพยายามเรียกฟอร์มอยู่ ส่วนทางสเปอร์นะครับซานโต้ก็ ลูคัสโมล่าเนี่ยคาดว่าจะได้ลงในนัดนี้แน่นอน นะครับแต่ว่าก็ยังขาดสตีเฟนเบิร์ดไวแล้วก็ไลอันแซซียองนะครับที่ ต้องมาดูความฟิตกันอีกทีแล้วก็ ซอนฮองมินเนี่ยจะฟิตกลับมาเล่นได้เต็มที่แล้ว แล้วก็จะได้เล่นคู่กับ โลเซนโซตรงด้านตรงกลางนะครับ เอนดอมเบเล่ ก็จะได้กลับมาช่วยทีมเล่นอยู่ตรงกลางคู่กับปีแอร์เอเมริก อิลิกปีแอร์ฮอยเบกนะครับ เดี๋ยวเรามาดู line up กันนะครับอาร์เซนอลเนี่ยจะมาในแผน 4-2-3-1 จะใช้เลนส์เดลนะครับ ซ้ายเป็นเทียนี่ เซนเตอร์คู่กลางจะเป็นกาเบรียลคู่กับเบนไวท์แบ็คขวาจะเป็นโทมิยาสึนะครับ เซนเตอร์ตัวรับคู่กลางรับเนี่ยจะเป็นกรานิตชาก้า กับคู่กับโทมัสปาเต้ครับ ด้านซ้ายจะเป็นเอมิลสมิธโล หน้าตัวรุกจะเป็นโอตมาติโนเดกาแล้วก็บูคาโยซาก้านะครับส่วนกองหน้าจะเป็นปีแอร์อเมริกออกมาเวยอง ประตูของทางสเปอร์ครับจะมาในแผน 4-3-3 ประตูเป็นฮูโกโรลิช อิเมอร์สันโรยัลเป็นแบ็คขวาคู่เซนเตอร์กลางเป็นคริสเตียนโรเมโรคู่กับเอริกไดเออร์ แบ็คซ้ายจะเป็นเซโจเลเกลอนนะครับตรงกลางก็จะเป็นปีแอร์ เอเมริกฮอยแบกนะครับแล้วก็จะเป็นโอลิเวอร์สกิปเดลี่อาลีปีกขวาจะเป็นฮองมินซอนแฮร์รี่เคนแล้วก็ จิโอวานี่โลเซโซก็ถือว่าจะเป็นชุดใหญ่ทั้ง2ทีม น่าจะจัดเต็มกันเลย ส่วนราคานะครับเปิดมาวันนี้ ก็ให้ที่อาร์เซนอลนะครับ เปิดต่อมาที่ปป เปิดจ่ายน้ำล้นอยู่ที่ 1.08 ส่วน ทางด้านสเปอร์เนี่ยอยู่ที่น้ำ 0.82 ครับ ออส1คูณ2เปิดมาที่อาร์เซนอลเนี่ยจะชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 2.4 เสมออยู่ที่ 3.25 แล้วก็ถ้าบอกว่าสเปอร์จะชนะเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 2.9 ส่วนทางราคาปัจจุบันนะครับก็ยังเป็นปปอยู่เหมือนเดิมเสมอควบครึ่งนะครับก็จะเป็นอาร์เซนอลที่จ่ายน้ำลดลงมาอยู่ที่ 0.96 แล้วก็สเปอร์เนี่ยอยู่ที่ 0.97 จ่ายน้ำลงบอกว่าอาร์เซนอลจะชนะเนี่ยจ่ายจาก 2.4 ลดลงมา 20 ตังค์เหลือ 2.2 ปรับจ่ายเพิ่มขึ้นจาก 3.25 เป็น 3.3 ถ้าบอกว่าเขาจะเสมอกันนะครับแล้วบอกว่าสเปอร์จะชนะเนี่ยก็ปรับจ่ายเพิ่มขึ้นไปที่ 3.3 ราคาสูงต่ำนะครับเปิดมาที่ 2 ลูกครึ่งลดลงมาเหลือที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่งดูราคาที่หน้าเว็บกันราคาที่หน้าเว็บแป๊บหนึ่งนะครับพอดีไม่ได้เตรียมไว้ลืมโอเคครับราคาที่หน้าเว็บนะครับอาร์เซนอลก็ต่อปปจ่ายน้ำลนที่ 0.99 นะครับส่วนสเปอร์เนี่ยปปอยู่ที่ 0.94 แล้วก็ออส1ราคาสูงต่ำก็อยู่ที่2ลูกควบ2ลูกครึ่งเช่นเดิมราคาสูงต่ำออส1คูณ2ก็ใกล้เคียงกันในเว็บนะครับราคาที่2ก็จะเป็นอาร์เซนอลต่อครึ่งลูกอยู่ที่ลบ 0.97 นะครับทางสเปอร์อยู่ที่ 0.71 แล้วก็ยังมีราคาครึ่งควบลูกด้วยก็ทางนายทุนเนี่ยเขาก็ให้ถือหางทางอาร์เซนอลอยู่พอสมควรนะครับโดยการที่เปิดราคาหน้าอาร์เซนอลมาทั้งหมดเลยนะครับเขาก็เลยมองว่าวันนี้อาร์เซนอลเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะชนะได้แต่ด้วยความที่มันเป็นทีมใหญ่เหมือนกันแล้วก็เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีนะครับคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ครับผมว่าวันนี้ทางซานโตเนี่ยจะมาทำในอันนี้ผมว่าไม่น่าจะแพ้อาร์เซนอลเพราะว่าผมก็ยังชื่นชอบเขาอยู่นะเพราะว่าเขาทำทีมเล็กมาอย่างวูฟมาอะไรเงี้ยเวลาเจอทีมใหญ่เขาก็เก็บแต้มได้เสมอวันนี้อาร์เซนอลได้เปรียบแค่เป็นการเล่นในบ้านแล้วก็เสียงเชียร์จากแฟนบอลเท่านั้นเองแล้วก็ อาร์เตต้าเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำทีมได้ถ้าใครที่ตามเชียร์อาร์เซนอลหรืออะไรเนาะก็ต้องบอกว่าอาร์เตต้าเนี่ยทำทีมได้ไม่ค่อยจะสู้ดีสักเท่าไหร่นักนะครับสเปอร์ช่วงนี้ก็แย่ แต่ว่าตอนนี้เขาได้ตัวหลักๆกลับมาแล้วอย่างฮงมินซอน ก็น่าจะเสริมให้แฮร์รี่เคนเนี่ยกลับมามีฟอร์มที่ดีได้ผมว่านัดเนี้ยสเปอร์ไม่น่าจะแพ้ในการมาเยือนนะครับ ก็เลยขอเลือกเชียร์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์ แล้วกัน นะครับก็ขอเลือกเชียร์ที่ ท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ปปก็ได้ครับที่ 0.96 คู่ที่2ไปต่อที่คู่ที่2นะครับ ก็จะเป็นในศึกของอิตาลีเซเรียอาลาซิโอพบกับโรม่า ก็อันนี้ก็ถือจะเป็นแมตช์ใหญ่เหมือนกันเพราะว่าเป็นทีมใหญ่เหมือนกันนะครับลาซิโอ อยู่ในอันดับที่7แข่ง5นัดชนะ2เสมอ2แพ้1ยิงได้12เสีย7นะครับส่วนโรม่าอยู่ในอันดับ4แข่ง5นัด ชนะ4แพ้1ยิงได้12เสีย5 5นัดหลังสุดที่เขาเจอกันนะครับ ก็จะเป็นทางด้านลาซิโอที่เอาชนะไปได้2เสมอ2แล้วก็แพ้ให้กับโรม่าไป1ครั้ง ส่วนการเล่นในบ้านลาซิโอเนี่ยก็ชนะ2ครั้งเสมอ2ครั้งนะครับ ทางโรม่าเนี่ยไม่เคยบุกมาชนะลาซิโอได้เลย5นัดหลังสุดของลาซิโอครับ ก็นัดล่าสุดเสมอโตริโนไป 1-1 เสมอกายาลี่ 2-2 ครับ ไปแพ้กาลาตาสลายใน ยูโรปาลีก 1-0 แพ้เอซีมิลาน 2-0 ชนะสเปนเซีย 6-1 ส่วนโรม่าเนี่ยของมูรินโญ่เนี่ยปีนี้ฟอร์มดีมาก นะครับก็นัดล่าสุดก็ชนะอูดิเนเซ่มา 1-0 แต่ว่าอาทิตย์ก่อนก็ไปพลาดแพ้เวโรนา 3-2 นะครับ ชนะ CSKA โซเฟียใน คอนเฟอเรนซ์ลีกไป 5-1 ชนะซัสโซโล 2-1 นะครับชนะเซเลนานิตาน่าไป 4-0 ถือว่าฟอร์มโหด ใช้ได้เลย แล้วก็ในนัดต่อไปนะครับลาซิโอเนี่ยจะต้องไปเจอโลโคโมทีฟมอสโกในอีก 4 วันในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยน ในศึกยูโรปาลีกส่วนโรม่าเนี่ยในคอนเฟอเรนซ์ลีกจะไปเจอทีมซอย่าในอีก 4 วัน ซึ่งก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรนะครับ ความพร้อมของผู้เล่นนะครับ ความพร้อมของผู้เล่น ในวันนี้ ก็ ทาง ลาซิโอของซารี่นะครับ เริ่มที่ลาซิโอละกันลาซิโอของซารี่เนี่ย ก็จะได้ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เขาบอกว่ามาเตียนแซก คาร์นี่ก็คือบาดเจ็บยังไม่สามารถลงเล่นได้บ๊อบบี้อาเดกันยี่ก็ยังไม่สามารถจะเล่นได้นะครับก็จะพลาด ใน2ตัวนี้ไป นะครับ แล้วก็ทาง ซารี่เนี่ยก็น่าจะเลือกใช้ซิโลอิโมบิเล่เปโดฟิลิเป้แอนเดอร์สัน นะครับลงกลับมาเล่นใช้เป็นตัวจริงนะครับแล้วก็ตรงกลางจะเป็น มิลินโควิซาวินะครับลูคัสเลวาแล้วก็มานูเอล ลาซาลี ที่น่าจะได้ลงเล่นเป็นตัวจริงนัดนี้ส่วนทาง โรม่าของโจเซ่มูรินโญ่เนี่ย ก็ จะได้ ในส่วนของสเตฟานเอลชาราวีนะครับลงเล่นเป็นตัวจริงนิโคโล ซานิโอโล นะครับเฮลิกมาคิตยาน นะครับ แต่ว่าก็จะขาดเลโอนาร์โดสปินาโซล่านะครับที่บาดเจ็บยาว ไปดูหน้า line up กัน หน้า line up ครับเขาก็บอกว่าลาซิโอเนี่ยจะมาในแผน 4-3-3 ประตูเป็นเปเป้เลน่าด้านซ้ายเป็น ไฮซาร์ดนะครับกองกลางเป็นอาเซบี้คู่กับฟิลิปเป้ด้านขวาเป็น แบ็กอาดัมมาลูซิกนะครับกองกลางเป็นหลุยอาเบโต ลูคัสเลวาแล้วก็มิลินโควิซาวิชนะครับด้านซ้ายเป็นเปโด กองหน้าเป็นชิโลอิโมบิเล่ครับ ด้านปีกด้านขวาจะเป็นฟิลิปเป้แอนเดอร์สัน ส่วนโรม่าเนี่ยประตูจะเป็นหลุยส์ปาจิงโก้ครับด้านขวาเป็นลิคคานส์ดอปนะครับกองกลางเป็นจิอาลูก้ามันชินีคู่กับอีบาเนสแบ็กด้านซ้ายเป็นคาร่า ริคาโดคาราฟิโอลีนะครับ ตรงกลางเป็นไบอันคริสเตนตี้ จอร์แดนเวเลเตานะครับ แล้วก็ปีกด้านขวาจะเป็นนิโคล่าซานิโอโล กองหน้าตัวรุกจะเป็นเฮลิกมากิตยานะครับปีกด้านซ้ายเป็นสเตฟานเอลชลาวีแล้วก็กองหน้าเนี่ยจะเป็นกองหน้าตัวเก่งอย่างแทมมี่อบราฮัมที่ยืมมาจากทางด้านเชลซี เรตติ้งโดยรวมนะครับ ลาซิโอเหมือนจะดูดีกว่าสักนิดนึงอยู่ที่เรตติ้งรวมอยู่ที่7ส่วนโรม่าเนี่ยอยู่ที่ 6.9 จุดเด่นของโรม่าในฤดูกาลนี้ก็น่าจะเป็นตัวรุกอย่างอับบราฮัม มาคีตยานนะครับ แล้วก็กองกลาง2ตัวอย่างคริสตันเต้แล้วก็เวเลเตา ส่วนลาซิโอเนี่ยจุดเด่นก็คือจะอยู่ที่3ประสานในแนวรุกก็คือเปโดอิโมบิเล่ฟิลิเป้แอนเดอร์สันเนี่ยแล้วก็กองกลางตัวสำคัญอย่าง มินิโควิซาวินะครับกับหลุยส์อัลเบโตที่จะควบคุมตรงกลางในวันนี้ ราคาครับวันนี้เปิดมาที่ ลาซิโอ นะครับที่ราคาเสมอ อยู่ที่ 0.97 นะครับส่วนโรม่าอยู่ที่ 0.93 ออส1คูณ2บอกว่าลาซิโอจะชนะเนี่ยอยู่ที่ 2.63 แล้วก็ เสมออยู่ที่ 3.5 ครับแล้วบอกว่าโรม่าจะชนะเนี่ยอยู่ที่ 2.5 ราคาเปิดค่อนข้างเอ็นเอียงไปทางโรม่าสักนิดนึงนะครับ ก็ไม่ได้ถือว่าแบบว่าได้เปรียบเสียเปรียบกันเยอะราคาปัจจุบันออส1คูณ2เนี่ยปรับลด ลาซิโอจาก 2.6 มาเป็น 2.55 นะครับก็ลดลงมานิดนึงบอกว่าลาซิโอจะชนะเนี่ยเขาก็จะจ่ายไปหน้านี้เยอะ น้อยลง นะครับส่วน เสมอเนี่ยราคายังคงเดิมอยู่ที่ 3.5 ส่วนบอกว่าโรม่าจะชนะเนี่ยปรับขึ้นไปถึง20 ตังค์ ไปที่ 2.7 ลาซิโอนะครับ ในที่เอเชียฮาร์ดิแคปนะครับราคายังคงเป็นเสมอเช่นเดิม แต่ว่าลาซิโอจ่ายน้ำน้อยลงอยู่ที่ 0.89 แล้วไปจ่ายโรม่าน้ำล้นอยู่ที่ 1.04 ราคาสูงต่ำนะครับ เปิดมาที่ 3 ลูก ตอนนี้จ่ายปรับลดลงเหลือ 2 ลูกครึ่งควบ 3 โดยที่จ่ายน้ำล้นๆไปที่ over อยู่ที่ 1.04 ครับแล้วก็ under อยู่ที่ 0.86 ราคาที่หน้าเว็บครับก็อ้างอิงก็คือลาซิโอนะครับเสมออยู่ที่ 0.89 โรม่า อยู่ที่ลบ 0.94 ราคาที่ 2 ก็จะเป็นในส่วนของลาซิโอต่อจ่ายน้ำล้นอยู่ที่ลบ 0.79 ครับส่วนโรม่าต่อเนี่ยจ่ายน้ำล้นอยู่ที่ 0.71 ก็ค่อนข้างสูสีกันมากๆนะครับ แต่ว่าถ้าราคาณปัจจุบันตอนนี้ก็ค่อนข้างถือหางไปทางลาซิโอที่อาจจะได้เปรียบในการเป็นเจ้าบ้านหรืออะไรต่างๆอยู่สักนิดหน่อย คู่นี้นะครับผมขอ เลือกลงทุนเลือกเชียร์ไปที่ทางด้านลาซิโอละกัน เพราะว่า คือในสถิติที่ผ่านมาครับ โรม่าก็ไม่เคยมาเอาชนะลาซิโอไปได้ถึงแม้ว่าฟอร์มโรม่าในฤดูกาลนี้จะค่อนข้างดี โดยที่ตั้งแต่มูรินโญ่เข้ามาเนี่ยก็ฟอร์มค่อนข้างดีแต่ว่าลาซิโอเนี่ยเกมรุกก็ไม่แย่นะครับก็ถือว่าเกมรุกก็ใช้ได้เช่นกัน แล้วก็นัดเนี้ย โดยราคาสูงต่ำที่เปิดมาแบบนี้ผมว่าก็น่าจะสู้กันสนุก ยิงกันพอสมควรก็อาจจะมีสกอร์สูง ได้เช่นกันนะครับโดยที่ลาซิโออาจจะเฉือนชนะไปได้ ก็มีความเป็นไปได้เนาะ เพราะเมื่อวานเนี่ยบอลก็พลิกไปหลายคู่เหมือนกันนะเท่าที่ผมสังเกตดู แต่ว่าวันนี้ก็คิดว่าไม่น่าจะเป็น แบบนั้นแล้วนะครับ ก็ทัศนะของในวันนี้ก็ได้จบลงไปแล้วยังไงก็ฝากติดตามในส่วนของ Facebook ของเรานะครับแล้วก็หน้า YouTube ที่เราอยู่กันตรงนี้ นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทางช่องทีมงานเพื่อเป็นกำลังใจด้วย นะครับแล้วก็สำหรับใครที่ต้องการทัศนะเพิ่มเติมของสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวก็จะจัดให้อีก2คู่เช่นเคย ในทาง LINE นะครับก็แอดมาได้เลยที่แอดน้องแว่น168หรือสแกน QR Code ได้เลยนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวไปก่อน ขอให้โชคดีเฮงๆกันนะครับกับวันนี้ก็เลือกวันนี้นะ เราก็เลือกเชียร์ไปที่อะไร กันบ้างเลือกเชียร์ที่สเปอร์แล้วก็ลาซิโอนะครับก็ ฝากไว้ นะครับขอให้โชคดีเฮงๆแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูผลกันขอบคุณครับ